ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเคล็ดลับเกี่ยวกับการเลือกแว่นสายตาเพื่อนำมาใช้งานนะครับ มีวิธีการเลือกอย่างไร ซึ่งวันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้เผยแพร่ความรู้ตรงนี้นะครับ สำหรับเคล็ดลับการเลือกแว่นตาเพื่อใช้งานเนี่ยแว่นสายตาเราควรจะเลือกให้เหมาะสมกับระยะการใช้สายตาของเรานะครับ ก็มีอยู่ด้วยกันสามแบบนะครับ วิธีการเลือก หนึ่งเนี่ยแว่นสายตาที่มีค่าสายตาเดียว นะครับ ตรงนี้เนี่ยใช้สำหรับการมองระยะไกลหรือระยะใกล้ตามค่าสายตาที่บนเลนส์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็อาจจะเลือกเฉพาะ เราจะใช้ในการมองไกลมองใกล้เท่านั้นนะครับ ประเภทที่สองเนี่ยเป็นแว่นที่มีค่าสายตาหลายระยะ ก็คืออยู่ในแว่นตาอันเดียวกันนะครับ ก็คือใช้กับผู้ที่มีค่าสายตาผิดปกติหลายระยะนะครับ เช่นแว่น progressive เป็นต้นนะครับ ก็คือ ยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ชมเนี่ยใส่ได้ใส่แว่นตลอดเวลานะครับ ก็คือสามารถมองทั้งในระยะใกล้และระยะไกลได้นะครับ อาจจะมีสองเลนเป็นต้นนะครับ สามเนี่ยแว่นตาสำหรับใช้งานกับคอมพิวเตอร์ แว่นตาประเภทนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อมองในระยะใกล้ถึงระยะกลาง ลดการเพ่งจากการใช้แว่นมองระยะไกลในการทำงานกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ นี่คือเทคนิควิธีการในการ เลือกแว่นสายตาเพื่อใช้งานนั่นเองนะครับ